สวัสดีครับ พบกับมนุษย์ตะขาบนะครับ วันนี้มาเปิดคัตเตอร์ในสถานที่ใหม่กัน คัตเตอร์ก็ใหม่นะฮะเป็นยี่ห้อสกอต ลื่น เสียงนุ่มนวลกว่าอัลฟานะฮะ ถี่กว่า ล็อกถี่กว่า ไปยืนหน้าเศร้ามา หน้าทำหน้าตลกหน้าร้านมาในที่สุดมันก็ติดมือกลับมาด้วยนะครับ คิดว่ามันจะเป็นอะไร กล่องสีน้ำตาลฟึบ ถนนยี่ห้ออัลตร้านั่นเองนะ เป็นคิดว่าทายถูกกันไหมฟึบ เบอร์ 11 นะฮะเบอร์ 11 อันนี้ไม่ต้องเผื่อเบอร์แล้วนะครับ เมื่อก่อนผมใส่อัลตร้าต้องเผื่อเบอร์นิดนึง เพราะว่ารู้สึกว่ากลางเท้าเขาแคบนะ แต่อันนี้ กลางเท้าพอดีนะครับ กว้างสบายขึ้น อารมณ์เดียวกับพวก Ultra Forward นะ Ultra Forward ก็ เป็นเรียกว่าเป็น Ultra ยุคใหม่ คู่แรก ๆ เลยแล้วกัน ลองดูง่ายๆนะ ตรงนี้มัน กว้าง ตรงกลาง กลางมันกว้างนะ แปม Escalante 4 Escalante 4 สีขาว สวยไหม สวยลูกบอกว่ามันแบนๆ ยาวๆ ใหญ่ ๆ นะ แต่น้ำหนักอะสวนทางมาก ผมยังไม่ได้ชั่ง ชั่งด้วยมือ คู่นี้คาดว่าราว 250 นิด ๆ ถึงไม่เกิน 260 นะ เบากว่า Daily Trainer ทั่วไปที่ไซส์ผมจะอยู่ประมาณ 280 เกือบเกือบใกล้กับพวก Lightweight Daily หรือรองเท้า Tempo บางคู่นะ โฟม Eco นะครับก็คือยังเป็นโฟมเดิมดูความนุ่มกันดีกว่า นะ drop 24 เอ๊ะความสูง 24 drop 0 นะครับ ความหล่อไม่ต้องพูดถึงนะ อย่างสวย ด้านหน้าเขาจูนแน่นนะ ด้านหลังนุ่มกว่า น่าจะเป็นด้วยลายนะ ไม่ได้ ทำอะไรมาก ด้านหน้าจะออกแน่น ๆ ชัด ๆ อ่ะ ดูอีกทีหนึ่งนี่ด้านนอก เห็นไหมครับ นี่นะ รองเท้า เฟกให้ตัว ถ้าตามมือผมคือกำลังพอดีนะ ผมไม่ได้บิด แบบ คุณโป้งนะ ก็ ไม่เป็นรองเท้าที่ไม่มีทรงนะ คือเฟลกให้ตัวดี แต่ว่าก็ยังมีทรงอยู่ คือบางคู่เนี่ยบิดแล้วมันจะเป็นแบบบิดแบบนี้ง่าย ๆ นะฮะ แต่อันนั้นคือการบิดเยอะเกินนะ จริง ๆ แล้วแบบว่า หมายความว่าเขาต้องโชว์ให้ดูว่ารองเท้ามันสามารถให้ตัวได้ แต่จริง ๆ แล้ว น่าจะประมาณแค่นี้นะครับ ลิ้น ค่อนข้างบาง นี่เป็นผ้ายืดหน่อยๆซะด้วยดึงยืดได้นะ เย็บติดมากับ ด้านล่างนะ ไม่มีกระเซ็ดนะไม่มีโครงใดๆ ปึ๊บ ไม่มีโครงใดๆ สวยหล่อนะขาว ดำดำสนิทนะครับถ้าเป็นของผู้หญิงตรงนี้จะเป็นสีเทา ก็จะดูอ่อนโยนลงนิดนึงลายก็จะเป็นสีเทานะแต่ของผู้ชายสวยเลยแบบใส่ได้ทั้ง เที่ยวใส่ประจำวันนะแล้วก็ใส่ วิ่ง Escalante 4 เนี่ย เป็นรองเท้าแบบ daily ทั่วไปนะซึ่งแต่ถ้าคนที่คิดจะใช้จริงๆก็อาจจะเป็นคนที่ชอบรองเท้าบางนิดนึงชอบอารมณ์รองเท้าแตะหรือว่าอยากจะหัดเริ่ม อยากจะเปลี่ยนแนวจาก daily ทั่วไปมาเป็นรองเท้าที่เสริมความแข็งแรงของกล้ามเนื้อมากขึ้น ไม่ได้หนาแบบ Torin นะ Torin เนี่ยผมไปลองเหยียบแล้วมันหนาผิดจริตผมไปนิดนึงนะก็ไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่แต่ไม่เหมือน Y Olympus นะซึ่ง Y Olympus ผมรู้สึกว่ามันแน่น แล้วมันยังถูกจริตกับผมมากกว่านี่เป็นอีกข้อหนึ่งที่ควรจะไปลอง feel รองเท้าที่ร้านจริงๆนะ อ่ะเนี่ยมาดูอันนี้กันต่อไหน insole ถอดได้ไหม insole ข้างหน้า หนา นะ นี่ได้ความนุ่มพอสมควร insole ลักษณะเหมือนพวก Vanish Carbon นะแล้วก็ Vanish Tempo คือเป็น โฟมอัด แน่นๆนะไม่อมน้ำนะครับผิวมันเรียบ นะนุ่มสบายแหละด้านบน โอ้ฝืดดีนะลองดูอึ๊บ ถือว่าฝืดใช้ได้ เก็บงานมาดีเรียบร้อยนะครับ ฝีเข็มเรียบร้อยมากนะ ขออภัยในความมีเงา โครงส้น มี นะกำลังพอดีไม่แข็งเกินไม่ นุ่มเกินไป ตรงนี้ก็ยังเป็นเอกลักษณ์ของ Altra นะลักษณะเดียวกับ On คือ เป็นเว้าเป็นเหลี่ยม แบบนี้นะต่ำกว่า ตัดปัญหาต่ำกว่าตะตุ่มตัดปัญหาการสีตะตุ่มนะครับ ผ้าลืมให้ดูผ้า เป็นเมช นะ น่าจะเป็นเมชนะไม่ได้เหมือนนิดสักเท่าไหร่ผมดูแล้ว ไม่แน่ใจ หรือเป็นนิดหนอ คือมีความแยกไม่ถูกนิดนึงเนี่ยนะไม่หนามาก นะแต่ว่าไม่ได้มองทะลุลงไปไม่ได้เหมือน Razer นะ Razer เนี่ยจะมองทะลุลงไปด้านล่างได้เลยอันนี้จะไม่ได้ทะลุ หน้าเท้ากว้างสบายกลางเท้าสบายขึ้นกว่ารุ่นเดิม ชัดเจนนะเชือกมาดูเชือกกัน เชือกยืดกำลังดียืดแบบแน่นๆนะครับ ยังมีความกระชับอยู่ ดูอะไรอีกอ๋อ ข้อสำคัญที่สุดเนาะของ Escalante แต่ว่าจริงๆ Escalante ปกติจะไม่มีปัญหาเรื่อง เอาโซ่หลุดนะอันนี้อ่ะแงะให้ดูกันเลย อันนี้มันเป็นของเราแล้ว ผมไม่ได้แอบนะที่แงะที่ร้าน ก็เป็นคู่นี้แหละ อ่ะเนี่ยแงะให้ดูกันเลย นะ ก็มั่นใจได้ในระดับหนึ่งแล้วคือรุ่นเก่าเนี่ยสองสีมันจะเป็นคนละเนื้อแต่อันเนี้ยเป็นเนื้อเดียวกันเพียงแต่เขาทำสองสีนะครับ เนี่ยลองดูใกล้ๆเห็นไหม มันเป็นคนละสีก็จริงนะแต่มันเป็นเนื้อเดียวกันไม่ได้แยกชิ้นมาก็น่าจะ แข็งแรงขึ้นนะคนชอบใส่รองเท้าแตะแต่อยากได้ความสุภาพเรียบร้อยก็ใส่ได้นะกับ Escalante 4 นะ drop อีกแล้ว Stack 24 ผมว่า ไม่ได้แย่เกินไปนะคู่เก่า รุ่นผมมีแต่ Escalante Racer 1 ซึ่งหนา 19 มิลก็ไม่มีปัญหากับชีวิตนะเอาไปใส่ในชีวิตประจำวันถือว่ามีความสุขสบายนะครับแล้วก็มีความนุ่มยิ่งใส่ก็ยิ่งนุ่มๆหนึบๆนะไม่มีความกระแทก หรือจมลงไปจนถึงว่าเท้าสัมผัสพื้นทั้งหน้าทั้งส้นแต่ในกรณีนี้ไม่ใช่คนกระแทกเท้านะก็ต้องบอกกันก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามมนุษย์ตะขาบให้กำลังใจกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจกันนะครับ สวัสดีครับ